สวัสดีครับ เก็บบรรยากาศยามเย็นๆ ช่วงฤดูหนาวของเกาหลี ช่วงนี้เกาหลีเข้าฤดูหนาวแล้ว แล้ววิวตรงนี้ก็ สวยครับ สีสวยมาก แต่ช่วงนี้ห้าโมงก็จะเริ่มมืดแล้ว มืดก็จะไม่ค่อย เลิกงานแล้วก็จะไม่ค่อยมาทันแสงแบบนี้ ถ้าช่วงฤดูร้อนน่ะ แสงตรงนี้จะสวยมากครับ เป็นเหมือนม่านเลย สวยครับ ตรงนี้มันจะเป็น เก่าที่ผมมาใหม่ๆ โรงแรมนี้ยังเปิดใช้งานอยู่ หลังจากนั้นก็ สงสัยจะไม่มีนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาเพราะมันไกลแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ ก็เลยปิดตัวไป เดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นโรงแรมร้าง ปีนี้หิมะ หิมะตกเร็วนะครับ เขตนี้คือเขตภาคใต้ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีหิมะ ถ้าเป็นภาคกลางภาคเหนือหิมะจะ เยอะมาก อุณหภูมิก็จะลบถึงยี่สิบนะครับ แถวภาคเหนือ ภาคกลาง แต่ผมอยู่ภาคใต้นี่คือ อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณที่เต็มที่เลยจะลบ ลบสิบกว่าๆนะ ลบสิบ สิบเจ็ด น่าจะถึง แต่ก็หนาวพอดู ทุกปีหิมะจะตก ตกมาพร้อมกับฝน จะไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้ ปีนี้ถือว่าตกมาก ตกเยอะ แต่ก็ตกกลางคืนเนาะ ที่เห็นนี่ก็ออกมาถ่ายตอนกลางคืน ตีสาม
สวยครับ สวยครับ
ปีนี้ก็เลยได้ภาพหิมะสวยๆ เป็นปีแรก เท่าที่มาอยู่ ก่อนๆก็ จะตกปนกับฝน ตกลงมาก็ละลายไปพร้อม เขตนี้ไม่ค่อยมีหิมะ ปีนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะ อย่างที่ตกที่เห็นนี่ก็ พอเช้ามาก็ไม่มีเหลือนะละลายหมด
ตีสามครึ่ง
ถือว่าปีนี้ได้ภาพสวยๆของหิมะด้วยนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หิมะ
พอเข้าฤดูหนาวใบไม้แต่ก่อนจะเป็นสีเขียวนะ อันนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีจะเป็นสีเหลือง อีกไม่นานก็จะร่วงหมด ร่วงแล้วทีนี้ก็จะเหลือแต่เป็นต้น เหลือแต่กิ่งก้านนะมองไปก็จะโล่งหมด จะไม่มีสีเขียว ก็จะเหลือแต่ต้นสนเท่านั้นที่ ที่ไม่ผลัดใบ ส่วนต้นไม้อื่นๆก็จะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ย สวยครับ สวยมากเลย ช่วงเนี้ย แต่อีกหน่อยก็จะหล่นหมดละ ประมาณกลางเดือน หรือเมื่อมีถ้าฝนตกลงมาเร็ว ใบไม้ก็จะร่วงหมดร่วงเร็ว แต่ปีนี้ยังไม่มีฝนช่วงนี้ ก็ยังเห็นใบไม้สีเหลืองเหลืองทั่วไปเลยครับ ทั้งภูเขา สวย ประมาณกลางเดือนหน้านี้ก็จะหล่นหมด ความสวยเหลืองๆ ความสีเขียวก็จะไม่ค่อยมี เข้าสู่ฤดูหนาวหนาวมากครับ อุณหภูมิติดลบ แถวนี้ก็จะมาประมาณลบ ลบสิบห้าเต็มที่เลยนะ ก็ประมาณช่วงช่วงเดือนมีนา ไอ้กุมภามีนาเนี่ย อุณหภูมิจะติดลบมากๆ น้ำในคลองที่พอมีเหลือบ้างนิดหน่อยก็จะเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ เออ อีกหน่อยพอหน้าหนาวจะมีอ่างเก็บน้ำ แถวนั้นก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลย แถวภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคเหนือนะ เออ จะหนาวมากครับ ทางนี้ก็ไม่ ก็หนาวอยู่ครับ แต่ก็ไม่เท่าภาคกลาง ภาคเหนือ ครับวันนี้ก็ได้เก็บบรรยากาศโดยรวมๆมาให้ชมกันนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน ไปให้ถึงฝั่งฝัน ทำให้สำเร็จ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ